โฮโฮโฮสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Whisky Slot กันอีกเช่นเคยนะครับ
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำไม่สุภาพ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คำพูดใดไม่เหมาะสม ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย
ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วย นี่ก็อยู่ช่วงเวลาโบนัสไทม์ตามเคยนะครับ โบนัสไทม์คืออะไร โบนัสไทม์คือกลุ่มที่จะบอกอัตราการแตกของแต่ละเกม มีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเยอะแยะมากมาย สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก นี่ก็อยู่กันที่หน้าเกมมาจองเวหนึ่งเออ มีเปอร์เซ็นต์เข้ามา เช้าๆอย่างนี้ไม่จัดได้ไงอ่ะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยทุกคน อ่า ทุกคนเราก็พกทุนมาที่สามสิบห้าบาท โคตรน้อยวันนี้ทุนโคตรน้อย ขอย้ำว่าโคตรน้อย เออ สับจางทุกคนก็เลยต้องใช้ทุนน้อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเบ็ดน้อยๆก่อนนะ เออ ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะ แต่ก็คือตามมาจากกลุ่ม โอเค จังหวะนี้ได้จีนแตงต่อสี่แปดบาท โอ้โห ลิ้นพันแต่เช้าเลยขอโทษทีนะ เออ เท่าไหร่ ห้าสิบบาทแปดสิบสตางค์สวยงาม เออ ไม่มีผิดหวังจริงๆ เอ้า อย่างนี้ก็เข้า เรียบร้อย มาไวเกินแบบนี้ มาไวมักไม่จ่ายนะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาไวผมว่าไม่จ่าย อ่ะ เดี๋ยวเราไปรอดูกัน สิบสอง หมุนนี้จะจ่ายให้เราเท่าไหร่ เบ็ดสองบาททุกคน จะจ่ายให้เราเท่าไหร่ สวยไวสองตัว บึ้ม สี่สิบบาท แล้วก็มีอีกไหม เนี่ยมันไม่มีอ่ะ มัน มัน มันอันอันอ่ะ แต่คอมโบแรกก็ได้มาเยอะอยู่นะ ห้าสิบหกบาททุกคน ได้มาเอาเรื่องอยู่ เอ้า ฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่า ถ้าฟรีในฟรีคือต้องจ่ายแล้วนะ เออ ถ้าฟรีในฟรีไม่จ่ายก็เกินไปทุกคน เช้าเช้างี้ขอถอนซะหน่อย อ้าว หยุดหยุดหยุด แม่งไม่หยุดเฮ็ดแค่ สวยงามสี่เหลี่ยม วายสองตัว โอเค สิบสองบาท มีต่อไหม โอเค ได้ห้าขีด สวยตามด้วยวาย แล้วก็ โอเค สี่สิบเอ็ดบาท มีอีกไหม โอ้ย ขาดจีนเขียวช่องหนึ่ง ตัวแพง ตัวแพงแม่งไม่ค่อยจ่าย แปดสิบแปดบาท หกสิบสตางค์ สวยงาม ยังถือว่าจ่าย เหมือนบอกไม่ถูก ตัวแพงไม่ค่อยออกนะทุกคน ตัวแพงไม่ออกเลย โอเค มามา สองบาท แล้วก็ อืม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซันตาคลอสทำคลิปต่อไปด้วย เออ ใครอยากให้เล่นเกมอะไร อยากให้เล่นทุนเท่าไหร่ก็ลองขอกันเข้ามาได้นะ ถ้ามีเดี๋ยวจะเล่นให้ เออ จบไปแล้วฟรีเกมได้มาร้อยสี่สิบบาท เออ สวยงามสี่ สี่บาท โอเค สี่เหลี่ยมจังหวะนี้ได้ไวสามตัว โอ้โห หนึ่งร้อยบาท สวยงาม โอ้โห โอ้โห ใจโหด ใจโหดจัด ใจโหด ใจโหดเอาเรื่องเลยเนี่ย สองร้อยแปดบาท คอมโบเซนเมื่อกี้ได้จังหวะคูณห้า เออ สี่เหลี่ยมจ่อเต็มเลยแต่ช่องสองไม่มีโคตรเสียดายทุกคนเสียดายมาก โอ้ยก็เงียบอะดูดดูดมาก เอาเข้าอีกแล้วสามสอง รอบนี้จะจ่ายให้หรือเปล่าจะจ่ายมากหรือจ่ายน้อย เออเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคน เหมือนมันอั้นๆนะรอบแรกอั้นมาก สวยโอ้ยสามสิบสองบาทเนี่ยอยากได้ตัวแพงอย่างนี้แต่เป็นจังหวะคูณสิบอะ เอออยากได้ตัวแพงแต่เป็นจังหวะคูณสิบรอบนี้ได้มาเท่าไหร่คอมโบเซตนี้สี่สิบบาทโอเค ก็ไม่ได้เร็วอะไร เมื่อกี้ได้จังหวะไม่คูณแค่เท่าไหร่เอาฟรีในฟรีหรือเปล่าทุกคนขอให้ฟรีในฟรีเถอะนะโอ้ยไม่ได้สวยไวสองตัวแล้วก็มีอีกไหม สวยงามตามด้วยอะไร โอเค แล้วก็อืม เข้าได้อยู่นะทุกคนก็ไม่ได้เร็วอะไรนะ แต่คือยังจ่ายน้อยอยู่ยังจ่ายน้อยอยู่ จ่ายยังไม่เท่ารอบแรกเลย รอบแรกยังคือถึงร้อยอะแต่รอบนี้คือไม่ถึง ยังไม่ถึงร้อยเลย โหเพลียเลยเข้าฟรีเกมอย่างนี้เพลียเลย โอเคได้ไปที่หกสิบสี่บาทน่ารักมากแต่ไม่เป็นไร bet น้อยทุกคนเออ bet น้อยก็จ่ายน้อยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว กินแดงต่อสวยสิบสามบาท โอเคมีอีกไหม อือหือขาดสองกลมช่องสองสวยงาม เดี๋ยวรอจบอันนี้เดี๋ยวผมจะขยับอืมเอา bet อะไรดีอะ สัก bet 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 สี่ดีกว่ามั้งเออ bet สี่เนี่ยแหละน่าจะโอเคกว่า bet สี่สามสิบเปิดดีไหม หรือกี่เปิดดีวะ เออเออสามสิบเปิดเนี่ยแหละผมว่าน่าจะกำลังพอดีทุกคน โอเคสวย โอ้ยโหดูดดูดยับเลยดูดิ โอ้ย สวยงามวายสองตัวมีจีนแดงไหมอุ้ยอุ้ยได้จีนแดงกับอุ้ยโอ้โหเขาโอ้โหเสีย ไอ้เหี้ยลิ้นพัน โอเคสองร้อยยี่สิบสี่บาทสี่สิบสตางค์สวยงาม เยอะอยู่นะทุกคน combo set เมื่อกี้คือมันได้ตัวแพงไงมันเลยจ่ายเยอะ เออมันได้ตัวแพงตัวแพงรวมกันสองตัวเมื่อกี้ทุกคนแต่ผมไม่ได้ดูว่าจังหวะคูณเท่าไหร่นะ เออ ไม่ได้ดูว่ามันคูณเท่าไหร่ตอนนั้น โอเคโหร้อยแปดสิบเลยเหรอห้ากลมได้ร้อยแปดสิบเลยเหรอ ห้ากลมนี่แพงไหมทุกคน ตัวแพงไหมห้ากลมเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่แพงนะพวกห้ากลมพวกสองกลมขีดอะไรพวกนี้ผมคิดว่าไม่แพงนะผมคิดว่าพวกภาษาจีนเขียวจีนแดงเนี่ยน่าจะแพงสุดๆแล้ว เออตัวแพงแพงที่สุดน่าจะเป็นจีนเขียวอะ ถ้าที่ผม ในความคิดผมนะ ยังไม่ได้ดูอัตราการจ่ายมันนะทุกคน เออเอา bet อะไรดี bet หกโอเค bet หกกันแหละ สามสิบเปิดเหมือนเดิมเออตาม step ไม่มาเลย ขยับ bet มันไม่ค่อยมาทุกคนแบบว่า ไม่รู้ดิผมบอกไม่ถูกอ่ะเออ เราต้องลองเล่นหลายๆวิธีทุกคนอย่าไปแบบว่า จมปักอยู่กับวิธีการเล่นเดิมๆนะ เออเล่นแต่อะไรเดิมๆถ้าเล่นไปแล้วเคยเสียมันก็เสียอยู่งั้นนะทุกคน เราต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ๆไปบ้าง โอเคสองร้อยสามสิบสองบาทแปดสิบสตางค์ combo เส้นเมื่อกี้ อ่ะอีกสิบสี่หมุน ใน bet หกนะเหลืออีกสิบสี่หมุนเออ อือหืออือหือเงียบเงียบจริงเงียบมากเงียบมากเลย ไม่จ่ายเลย จ่ายมาสามบาทโอ้โห จ่ายมาสามบาทขอขยับ bet สิบหน่อยแล้วกัน ดูดิโอ้โหดูยับเลย ต้องเล่น bet โหดแล้วมั้งกระแทก bet โหดแล้วมั้งเอา ขยับ bet ปุ๊บเข้าปั๊บ ขยับปุ๊บเข้าปั๊บเลย รู้เรื่องแบบนี้จะจ่ายให้เราหรือเปล่า จะจ่ายให้หรือเปล่าเออเดี๋ยวเรามาดูกัน สวยงามสองกลมมีต่อไหม โอ้โหขาดสองขีด เสียดายมาก ผมว่าไม่จ่าย ผมว่าไม่จ่ายแน่นอน สองขีดกับจีนแดงโอเคแล้วก็วายต่อมีอีกไหม เนี่ย combo ไม่มาเลยทุกคน ดูดิ combo ไม่มาเลยจริงๆคือแบบมึงไม่น่าเข้าฟรีให้กูอะไอ้เหี้ย มึงเข้าฟรีมาเพื่ออะไรอะ สวยงามภาษาจีนโอเคไปเจ็ดบาทโอ้โหบ่นนิดนึงมาเลย บ่นทีเดียวมาเลย เออ แต่ bet สิบควรจ่ายเยอะกว่านี้นะ bet สิบต้องจ่ายหลายร้อยนะไม่ใช่มาจ่ายแค่นี้โคตรอันบอกให้ free game อันมาก free game อันมาก ขออีกก็ได้โหอีกสองหมุนเนี่ยขอหน่อยเถอะเออแม่งไม่ให้เลย นะ ไม่รู้จะอั้นทำไมโคตรงกเลย โอ้จบแล้ว ได้มาที่สามร้อยสิบเอ็ดบาทนะเงินรางวัลรวมเออ น้อยมากทุกคนต้องอาศัย combo นอกอ่ะคือ combo นอกคือมาดีกว่ายังพอมีตัวจ่ายที่แพงแต่ combo ในคือโคตรกะโหลกกะโหลกมาก จีนแดงช่องหนึ่งมาไหม จีนแดงช่องหนึ่งมาไหมอุ้ยสวยงามเก้าร้อยหกสิบนี่นี่บอกแล้ว combo นอกมากว่าบอกแล้ว combo นอกมากว่าเออหนึ่งพันสิบสามบาทห้าสิบสตางค์เป็นไง combo นอกผมบอกแล้ว combo นอกโหดกว่า free game อีก free game แม่งโคตรเกลือผมบอกให้เค็มปีเลยเข้าไปเมื่อกี้ เออ คอมโบนอกมาดีกว่าทุกคน โอ้โหแล้วก็เงียบอีกแล้วแล้วก็เงียบเงียบเงียบจังเลยเงียบจังเลยเออ เอาเบ็ดอะไรดีอะ หรือยังไงดี พอดีกว่า เนาะ ก็ ไปต่อกลัวโดนตะกี้สองพันอะแม่งลดลงมาทุกคนคิดดูดิ เออ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวรอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เกมอะไรมานะถ้ามีเปอร์เซ็นต์มาก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมนั้นใครที่สนใจกลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยก็สำหรับวันนี้ซันตาคลอสก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับโฮโฮโฮ